เอฟ ซี เขาขอเพลงมาเขาเห็นแม่ร้องเพลงจินตลาเขาก็เลย request เพลงเนี้ยซึ่งเพลงเนี้ยเก่งก็ชอบเหมือนกันก็เลยอยากให้แม่ร้องให้ฟัง
เพลงอิหยัง
อันบองอีสานใต้อีสานใต้
มักมักบ่าวอีสานใต้แต่ว่าแม่เคยร้องอยู่แม่ไม่ใช่เคยร้องแม่เคยแกะแล้วก็แม่เคยได้แกะแล้วบ่เคยได้ร้องจักเที่ยมันก็ลืม
เออ อืม
อาจอาจสิผิดไปหน่อยแต่ก็แต่ก็สิลองร้องลองเบิ่งว่ามันสิถูกบ่อะเด้อมักบ่าวอีสานใต้เด้อค่ะเด้อแต่กี้มันฮิตแต่กี้เดะเดี๋ยวนี้มันขึ้นมาฮิตอีกเมื่อก่อนน่ะมันฮิตแต่แม่ร้องได้แต่ไม่ได้ร้องบนเวทีสักทีบัดนี้เพิ่นเพิ่นก็เลยฮิตน่ะก็เลยลองร้องเบิ่งมันสิถูกบ่ล่ะ
เออ ครับ
เอฮักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่ฮักบ่าวบองอีสานใต้ ฮักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่ฮักบ่าวบองอีสานใต้น้องฮักฮักจนหมดใจ น้องฮักฮักจนหมดใจสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวขะแม บ้องคนชายแดนตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวขะแมบ้องคนชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนผู้บ่าวชายแดนกัมพูชา เอ บองจ้าบองจ้าบองคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ขอสัญญาบองจ้าบองจ้าบองคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ขอสัญญาอยากเป็นแฟนกับอายดังใจว่าอยากบอกอายเป็นแฟนอย่างใครว่าอยากอายเทวดาฟ้าดิน สาวอีสานเป็นคนน่าฮักแท้เห็นบ่าวขะแม่ฮักจนหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนน่าฮักแท้เห็นบ่าวขะแม่ฮักจนหมดสิ้นแต่เว้าภาษานำอายบ่เป็นแต่เว้าขะแม่นำอายบ่เป็นอยากให้สอนลองเล่นเพลงกันตืม เอ น้องเป็นสาวอีสานน้องพาถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้มน้องเป็นสาวอีสานน้องพาถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้ม ดินแดนมีเพลงนอกการตึมน้องเป็นสาวเห็นบ่าวนอกการตึมดังเจาะพลึมพลึมเป็นภาษาขะเม ต้องมนต์ของเขาหรือนี่เลยโดนของดีของเขาแน่แน่ ต้องมนต์ของเขาหรือนี่เลยโดนของดีของเขาแน่แน่ จ้องตาเย็นซ่าถึงใจแท้ จ้องตาใจเต้นตึกตักแท้ผู้บ่าวข้าแม่อีสานใต้
จบแล้วเหรอ
อาจจะผิดไปหน่อยหนึ่งอาจจะผิดทำนองเพราะแม่ไม่เคยลอง
เออนะครับ